ระบบการพิมพ์สติกเกอร์มีกี่ประเภท ระบบการพิมพ์สติกเกอร์คือการเลือกเครื่องพิมพ์ หมึกพิมพ์ วิธีการพิมพ์ให้เข้ากับการใช้งานของสติกเกอร์แต่ละประเภทที่มีรูปแบบการใช้งานแตกต่างกันไป เมื่อการใช้งานแตกต่างกันชนิด คุณภาพ และวัสดุจึงต้องแตกต่างกัน เพื่อให้รองรับการใช้งานที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และได้ศักยภาพของสติกเกอร์ที่ต้องการได้มากที่สุดไปด้วย สติกเกอร์ออฟเซ็ตข้อดีเป็นระบบการพิมพ์ที่ได้รับความนิยมในเรื่องของคุณภาพงาน ความละเอียดให้เม็ดสีที่คมชัดสีสันสวยงาม และสามารถพิมพ์งานสีพิเศษได้ เหมาะสำหรับงานพิมพ์จำนวนมากๆ เพราะให้ความเที่ยงตรงเทียบเท่ากันทุกแผ่น ข้อด้อยมีขั้นตอนการผลิตหลายขั้นตอนทั้งการทำฟิล์มทำเพลททำให้ต้นทุนเริ่มต้นสูง จึงทำให้จำเป็นต้องผลิตที่จำนวนสูง เพื่อเฉลี่ยต้นทุนเริ่มต้นไปในแต่ละชิ้น หากจำนวนที่ผลิตมีสูงพออาจทำให้ราคาเฉลี่ยต่ำกว่าราคาพิมพ์แบบอื่นได้อีกด้วย ชนิดของสติกเกอร์ที่นำมาพิมพ์สติกเกอร์กระดาษ paper sticker เป็นสติกเกอร์ที่นิยมใช้กันแพร่หลาย เพราะมีราคาถูกกว่าสติกเกอร์ที่เป็นเนื้อแบบอื่นๆ และมีแบ่งย่อยออกอีกหลายประเภท เช่น สติกเกอร์กระดาษขาวด้าน สติกเกอร์กระดาษขาวเงา และแบบอื่นๆ ทนความร้อนได้ดี พอสมควรแต่ไม่กันน้ำหรือหากเคลือบลามิเนตก็จะช่วยกันน้ำได้มากขึ้น มีทั้งแบบแผ่นและแบบม้วนเพื่อใช้ให้เหมาะสำหรับเครื่องพิมพ์แต่ละประเภท และยังสามารถเข้าเครื่องไดคัตเพื่อตัดหรือเจาะเป็นรูปทรงต่างๆ ได้และเคลือบได้หลายรูปแบบ ลักษณะงานในคลิปนี้คือการตอบสนองความต้องการของลูกค้า